สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับค่ำคืนวันนี้ไปดูเลยดีกว่านะครับสามทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดนะครับ จะเป็นทีมไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับทีมแรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมชาติสเปนของหลุยส์เอนริเก้ไปได้เลยนะครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมชาติอัลเบเนียนะครับเกมคู่นี้นะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องก็จริงนะครับแต่ทีมชาติสเปนนะครับของทางหลุยส์เอนริเก้นะครับช่วงหลังนี้ก็ถือว่าเริ่มลงตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับแล้วนะครับนักเตะตัวหลักๆในวันนี้นะครับจะนำทัพโดยนักเตะอย่างอัลบาโรโมราตาครับเฟรานตอเรสกาบี้เปดรีนะครับรวมไปถึงนักเตะเกมรับนะครับอย่างเปาตอเรสแล้วก็เอริกกาเซียนะครับซึ่งนักเตะชุดนี้ที่เรียกมาแต่ละคนก็ผลงานดีกับสโมสรนะครับโดยเฉพาะนักเตะแกนหลักที่มาจากบาร์เซโลนานะครับช่วงหลังนี้กำลังอยู่ในช่วงของความมั่นใจเลยทีเดียวนะครับวันนี้เล่นในบ้านนะครับเจอทีมชาติอัลเบเนียซึ่งถือว่าว่าเป็นทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับเกมนี้นะครับเลือกเชียร์ทีมชาติสเปนไปได้เลยนะครับสองประตูเชื่อพวกเขาจะยิงถึงนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์สเปนไปได้เลยนะครับ ทีมที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมชาติเยอรมันของฮันซี่ฟลิกไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมชาติอิสราเอลนะครับก็เป็นเกมอุ่นเครื่องเหมือนกันนะครับสำหรับลูกทีมของฮันซี่ฟลิกนะครับในยุคของฮันซี่ฟลิกเล่นมาทั้งหมดเจ็ดเกมปรากฏว่าพวกเขาชนะเจ็ดเกมรวดยิงประตูคู่แข่งไปสามสิบสองลูกนะครับแล้วก็เสียให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่สองลูกเท่านั้นเองก็ถือว่าดีทั้งเกมรุกดีทั้งเกมรับเลยนักเตะที่เรียกมานะครับก็เป็นชุดใหญ่ครับจะนำทัพโดยไคฮาแวร์สครับตีโมแวร์เนอร์โทมัสมุลเลอร์ครับเลอรอยซาเน่โจชัวคิมิชมากันครบเลยครับวันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับเจอทีมชาติอิสราเอลซึ่งอิสราเอลชุดนี้ก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับมีนักเตะที่เล่นอยู่ในห้าลีกดังของยุโรปแค่เพียงแค่สองคนเท่านั้นเองครับดังนั้นคู่นี้เชียร์เยอรมันไปได้เลยครับสองประตูพวกเขายิงถึงนะครับและมีโอกาสลุ้นถึงเม็ดสามเม็ดสี่ต่อไปนะครับ ปิดท้ายที่ค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมชาติอังกฤษของแกเรธเซาเกตไปได้เลยครับวันนี้จะเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับย้อนกลับไปนะครับทีมชาติอังกฤษนะครับในปีที่แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับปรากฏว่าพวกเขาลงเล่นไป สิบเก้า นัดนะครับชนะคู่แข่งไป สิบห้า เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเกมเดียวที่แพ้ก็คือแพ้ในรอบชิงชนะเลิศครับเป็นการแพ้จุดโทษให้กับทีมชาติอิตาลีนะครับนักเตะชุดหลักที่เรียกเข้ามาในชุดนี้นะครับก็ถือว่าแน่นอนเลยครับมาเต็มทีมเลยนำทัพโดยแฮร์รี่เคนนะครับราฮิมสเตอร์ลิงแจ็คกีลิชครับเมสันเมาส์มากันหมดนะครับก็ถือว่าเต็มทีมวันนี้นะครับทางทีมชาติอังกฤษครับได้เล่นในบ้านด้วยนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งชุดนี้ก็มาเต็มเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกรานิตชาก้านะครับเชอร์ดานชากิรีบริวเอมโบโรครับก็มาหมดนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับช่วงหลังก็ถือเป็นทีมที่แพ้ยากเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยความโหดของทีมชาติอังกฤษในชุดนี้นะครับในเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสในการทำเกมรุกในการจบสกอร์นะครับพวกเขามาจากหลากหลายทุกทิศทุกทางจริงๆครับทีเด็ดทีขาดในเกมรุกมีมากกว่าดังนั้นเกมนี้นะครับผมก็เชื่อว่าทีมชาติอังกฤษเล่นในบ้านพวกเขาน่าจะสามารถเบียดเอาชนะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ไปได้นะครับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมชาติอังกฤษไปได้เลยนะครับ เอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับก็มีทีมชาติสเปน ทีมชาติเยอรมัน แล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากจะพูดคุยกับผมเป็นการส่วนตัวนะครับสามารถทักแชทเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับที่แอดไลน์โฟนตุงนะครับวันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ